สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 11 เดือน 11 กันค่ะทุกๆท่าน วันนี้อย่าลืมเข้าไปกดโปรโมชั่นกันนะจ๊ะ 11 เดือน 11 ช็อปอย่างมีสติอย่าวู่วามกันเด้อ <laughs> เดี๋ยววันนี้ออฟขออนุญาตเข้ามาแชร์สิ่งที่ผ่านมาในปี 2021 ของออฟเองนะคะ ขออนุญาตแชร์สักครู่ค่ะ ค่ะสำหรับเป้าหมายปี 2021 ของออฟนะคะ เป้าหมายยอดขายต่อเดือนอยู่ที่ 2.1 ล้านบาท สิ่งที่ผ่านมาที่ทำได้ตามเป้าก็จะเป็นเดือนแรกของปีค่ะ แต่ที่เหลือ <laughs> ลดหลั่นกันไป ก็ยอดก็มีขึ้นบ้างลงบ้างนะคะ เดี๋ยวสรุปเป็นaverage เป็น quarter นะคะ quarter แรก เฉลี่ยอยู่ที่ 1.3 ล้านนะคะ quarter ที่ 2 เฉลี่ยอยู่ที่ 1.2 ล้าน quarter ที่ 3 1 ล้านนะคะ quarter ที่ 4 ก็อยู่ที่ 1 ล้านนะคะ สิ่งที่ทำให้ยอดขายลดลงไปก็มีอยู่หลายสาเหตุของออฟเนาะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ โควิดที่เข้ามา อันนี้ก็น่าจะมีกระทบกับหลายๆคนเหมือนกัน ของออฟส่วนมากก็จะเจอเรื่องของ ลูกค้าที่ส่งงานไปต่างประเทศแล้วส่งออกไม่ได้ การส่งออกยังมีปัญหาอยู่ แล้วก็คำสั่งซื้อจากต่างประเทศที่ เข้ามาค่อนข้างน้อยก็เลยมีกระทบบ้าง แล้วส่วนตัวที่2จะเป็นเรื่องราคาที่ ปีที่แล้วรู้สึกว่าแข่งขันเรื่องราคากับคู่แข่ง ได้ ค่อนข้างน้อย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นงานเก่าที่แบบ งานเก่าลูกค้าสอบราคาใหม่หรือว่าแก้อาร์ตทำราคาใหม่สอบราคาใหม่ราคาจะไม่ค่อยผ่านก็จะมีตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป้าหมายปีที่แล้วที่ตั้งไว้ยังไม่บรรลุตามเป้าหมาย ก็จะเป็น new customer ปีที่แล้วตั้งเป้าไว้ว่าออฟต้องมี new customer อย่างน้อยๆ3ราย แต่ได้มา รายเดียวเองจะเป็น JCJ หรือว่าแบรนด์ Double Lock นะคะ ส่วนข้อที่2แล้วมันไม่ได้ตามเป้าหมายในปีนี้ปีหน้าออฟจะทำยังไงให้มันได้ตามเป้าหมาย ตัวแรกค่ะออฟก็จะเพิ่ม new product ในลูกค้าเก่า ก็คือขอเข้าไปเสนอราคา หรือว่าขอเข้าไปทำราคา revise ราคา แล้วก็ขอ item ใหม่ๆมาทำราคา เดินหน้าต่อสู้ต่อไปค่ะ สู้ราคาก็สู้ สู้ด้วยบริการแล้วก็สู้ค่ะ แล้วก็เพิ่ม new customer ปีนี้ทำได้1 ปีหน้าขอเป็น2นะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่3 COP ที่ผ่านมา ได้อะไรมาบ้าง เอาอะไรไปปรับใช้บ้างนะคะ ตัวแรกค่ะ Thank you จากพี่โบ เริ่มตั้งแต่พี่โบเอามาแชร์เรื่องขอบคุณ อันนี้เริ่มเอาไปปรับใช้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุยกับลูกค้า การคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าประสานงานในหน่วยงานต่างๆ หรือว่าไม่แม้กระทั่งการ เมลหรือว่าไลน์ก็จะทุกๆครั้ง เกือบทุกๆครั้งเลยดีกว่า ก็จะขอบคุณเสมอ ข้อที่2เรื่องการฟัง เป็นผู้ฟังที่ดีจากพี่สมชาย อันนี้ก็เอาไปปรับใช้ เริ่มแบบ เตรียมข้อมูลก่อนที่จะไปฟังบ้างแล้วก็ตั้งใจฟัง ส่วนเรื่องที่3ล้มแล้วลุกของพี่ต้น อันนี้ขอบคุณมากๆ มันมีแบบช่วงที่พี่ต้นมาแชร์แล้วแบบ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบความรู้สึกตัวเองเหมือนว่า ความรู้สึกมันล้ม มันแบบมันเฟลไปแต่พอได้แบบเอ้ยได้คลิปจากพี่ต้น ว่าพวกอย่างแอร์โฮสเตสที่เขาแบบล้มในช่วงโควิดเขาก็ยังลุกขึ้นมาทำอะไรต่อมีอะไรให้มันงอกเงยให้มันไม่จมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอันนี้ก็เลยเอามาปรับใช้กับตัวเอง อันนี้ก็ พอมีแบบแรงสู้ต่อแล้ว แล้วก็ ปลุกพลังบวกจากพี่ป๊อกนะคะ อันนี้ ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ คือแบบเฮ้ยเช้าเช้าตื่นขึ้นมาเราก็จะปลุกพลังในตัวเอง อันนี้ขอบคุณจากพี่ป๊อกมากๆค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจากพี่บี อันนี้ชอบมากเลย บันไดขาลง ถึงแม้มันจะเป็นบันไดขาลง แต่วันนี้อะค่ะ จะเอา ทฤษฎีจากพี่บีเข้ามาปรับใช้ เราต้อง วิ่งสู้บันไดขาลง วิ่งก้าวกระโดดให้มันถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะคะ เป้าหมาย 2.1 ล้าน ฉันทำมันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกๆท่าน ค่ะ ขอ feedback จากทุกๆท่านบ้างค่ะ เริ่มจากพี่ป๊อกเลยค่ะ
ให้ของขวัญเลยนะครับ ก็ 2.1 ล้านถึงครับออฟทำถึงเชื่อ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  <laughs>
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ก็ส่วนใหญ่ภาพรวมก็คล้ายๆกันที่เราพัฒนาในเรื่องของกิจกรรม COP ครับส่วนไอ้เรื่องการหาลูกค้าใหม่หรือว่าที่เจอแข่งขันเรื่องราคาแล้วเราเสียลูกค้าไปก็จะเป็นภาพเดียวกันก็เราต้องพยายามโฟกัสลูกค้าให้เป็นเจ้าใหญ่ ส่วนเจ้าเล็กเจ้าน้อยที่เลื่อนไหลออกไปถ้า มันก็เป็นตามสภาพตลาดแหละครับก็สู้ต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะพี่ป๊อกเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะพี่บีบ้างค่ะ
โอเคก็เยี่ยมมากเลยครับ ก็ไม่มีอะไรจะให้ของขวัญวันนี้ก็คิดว่าดีครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต้นค่ะ
ขอบคุณออฟมากเลยครับที่มา recap ตัวเอง ผมชอบคำหนึ่งคำว่า new customer ครับ ผมปีนี้ก็ได้ customer 2-3 รายนะ แต่อย่างว่ามันเป็น special lot เนี้ยผม เพราะฉะนั้นผมก็คิดอย่างออฟครับผมปีหน้าที่ผมจะต้องทำก็คือต้อง new customer เนี่ยครับผมที่ต้อง ไปหาให้เจอครับผม แล้วก็ที่ดันยอดแล้วก็จากที่ออฟแชร์ก็คือเรื่อง งานเก่าเนี่ยลูกค้าเก่าที่ต้องไปดูบูธว่าอะไรที่สามารถขายเขาได้ แล้วก็ชอบตอนสุดท้ายที่การนำไปใช้บางเรื่องที่ออฟมา recap เนี่ยอย่างเรื่องของพี่บีกับพี่ป๊อกเนี่ย บางเรื่องอันนี้ผมก็ลืมแล้ว พอมา recap เนี่ยทำให้ฟังแล้วมองเห็นภาพนั้นอยู่ แล้วก็คิดตามว่ามันน่าจะนำไปใช้ต่อได้อย่างเงี้ยครับผมขอบคุณมากครับออฟครับ very good.
ขอบคุณค่ะพี่ต้นขอบคุณค่ะ พี่โบค่ะ
ก็ขอบคุณน้องออฟค่ะ คือชอบในพลังบวกจากตัวน้องอะค่ะ คือฟังแล้วมันดูแบบ ดูมีทัศนคติบวก แล้วก็ วันนี้ยังทำไม่ได้ หรือยังอาจจะทำไม่ถึง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำไม่ได้เงี้ยค่ะ ฟังแล้วมันก็ดูแบบ มีกำลังใจที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณจากทุกๆท่านค่ะวันนี้เรายังไปไม่ถึง พรุ่งนี้ยังมีหวังเราไปถึงแน่นอนขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งสวัสดีค่ะ